เอ้วันนี้เราจะไปไหนกันนี่ดิ
ไปกระโดดน้ำ
ไปกระโดดน้ำเราจะไปพูลวิลล่าชะอำกันนะครับนี่โอ้โห พกแตงโมมาสองลูกเลยครับนี่ <laughs> โอเค นี่จะไปกระโดดน้ำใช่ไหม อะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวไว้ ไปเจอกันที่พูลวิลล่าชะอำเลยไป้ายเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อย โอ้ นี่ครับอินดี้โชว์หน่อยอินดี้โชว์หน่อยเร็วอินดี้โชว์หน่อยเอาโยกหน่อยเร็วโยกหน่อยเฮ้ เฮ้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 โอเคโอเค เอามาเชิญเลยลุย เร็ว มาเลยหนึ่งสองสามเอ้ วู้ นี่ครับ มาพูลวิลล่าก็ประมาณนี้ครับนี่โอ้อินดี้ขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว โอเค เดี๋ยวโอ้นมโซ่เดี๋ยวอินดี้จะมาลงเป็ดให้ดูครับอ่ะอินดี้ไปขึ้นเป็ด อ่าเต้นด้วยขึ้นไปเต้นเร็ว นี่ครับ ต้องมาต้องสนุกแบบนี้ครับนี่อ้าวพูลวิลล่า อ้าว รอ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 ดีเจอยู่รอดีเจอยู่ รอดีเจเปิดเพลง เฮ้ เฮ้ อ่า นี่ครับอินดี้เต้นกับแม่เร็วอ้าวนี่ว้าวว้าวเร็วดิอินดี้มาแข่งกับแม่เร็ว เร็วเลยอินดี้มาแข่งกับแม่เร็วดิมาแข่งกับแม่เร็วมาแข่งกับแม่ใครเต้นสวยกว่าเร็วเร็ว อ่ะอินดี้อ่ะแอนแอนเต้นกับลูกแอนเต้นกับลูกเร็ว มานี่มาเต้นตรงนี้นี่เต้นตรงแม่นี่อ่ะเร็ว อินดี้เร็ว เอ๊บ อ้าว เอ๊ะ เอ๊ะ โดนแกล้งครับโดนแกล้งอีนี่โดนแกล้งครับ โอ้ดูเป็ดครับโอ้โหดูเป็ดครับโอ้ อ่านี่ครับโอ้ ไอ้นี่ไอ้ เลยครับโอ้ เออเต็มที่เต็มที่เต็มที่หน่อยเต็มที่หน่อย เร็วเอาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาอีกดิ เออ เอ๊ะเอ๊ะน้องมีอยู่ท่าเดียวเหรอ หลายๆท่าหน่อยเร็ว เร็วโยกเร็ว ดินเต้นเลยเต้นข้างบนนู่น ไป เออขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย โยกโยกเออ น้องขึ้นบนน้องขึ้นบน
นอนของเรานะคะแล้วเดี๋ยวพา
เออไปลิงลิงขึ้นไปแล้ว อึ๊บอ้าวชิบหายแล้วขึ้นได้ไหมเนี่ย เออโอ้ยลิงลิงลิง โอ้เดี๋ยวลิงจะพาขึ้นไปนะครับ
โอ้กว้างมาก
โอ้โห นี่ครับมาพักผ่อนนะครับพูลวิลล่าใครสนใจก็แนะนำนะครับ
ไอ้นี่วันนี้นอนตรงนี้ก่อนเลย
พู พูลวิลล่าชะอำนะครับ
ขอดมขาตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
แม่บอกว่ายายบอกว่าให้ดมขาตรงนี้จะไม่หลุด
เออดีดีจะตกลงมาตายเลยนะตกลงมาตรงเนี้ยลูก นอนดิ้นเปล่าอินเดีย <laughs> ตกเลยนะตกเลยนะ เออโอเค อ่า อ่ะนอนนอนกลนให้ดูได้นอนกลนให้ดูหน่อย <laughs> โอเคสบายไหมลูก สบายโอเค บ๊ายบายก่อน โอเค